อยู่บริเวณปั๊ม ซัดโก้นะครับ ถนนบรมราชินีปั๊มแก๊ส เอ็ม จี วี ก็มี ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต ก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่ในละแวกนี้เลยนะครับโอเค สนใจก็แวะมาชมมาชิมได้เลยนะครับผม บรรยากาศดีฮะ มีที่จอดรถกว้างขวาง โอเค ช่องหนุ่ม พาเที่ยวพาชิม ถ้ามีอะไรเด็ดๆจะนำเสนอให้กับทุกคนได้ ได้รู้อีกทีนะครับขอฝากกดติดตามกด แชร์กดไลค์ให้กับช่องหนุ่ม พาชิมพาเที่ยวพาชิมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ